สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงเวลาดีๆนะคะของ DMZ นะคะ Dhamma Media on Zoom ค่ะ ที่เราจะได้มาพบกันในช่วงของ Zoom Idol นะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะ ทักทายสมาชิก Zoom ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามารับฟังรายการเรียบร้อยนะคะ ซึ่งสมาชิก Zoom นะคะ ก็สามารถที่จะรับฟังนะคะ รายการ Zoom Idol แบบนี้ได้นะคะ ผ่านทางห้อง Zoom สองห้องนะคะ ที่ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช ดี เอ สแลช หนึ่ง นั่นเองนะคะ เข้ามาแล้วก็สามารถที่จะทักแชทพูดคุยกันได้ด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่ารายการ Zoom Idol นะคะ ก็เป็นรายการที่จะทำให้ทุกท่านได้มีโอกาสมารับฟังเรื่องราวดีๆค่ะ ของ Idol ที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพเลยนะคะ มาร่วมกันพูดคุย แบ่งปันประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต โดยนำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ไปปรับใช้ และชีวิตมีความสุขแล้วก็ประสบกับความสำเร็จค่ะ สำหรับ Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ ท่านต้องเอ่อมีโอกาสค่ะได้มารู้จักกับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และยอดมหาปูชนียาจารย์นะคะทำให้ชีวิตทั้งชีวิตส่วนตัวแล้วก็ครอบครัวเนี่ยพบกับความสุขแล้วก็ความสำเร็จในทุกๆด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ การนำแสงสว่างให้กับเยาวชนด้วยนะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเราพร้อมแล้วที่จะมาพูดคุย แล้วก็แบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้เราได้ฟังกันค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณแววรัตน์ ครองสกุล ข้าราชการบำนาญ ผู้นำบุญจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ตอนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นครูอาสาฟื้นฟูศีลธรรมโลกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตเรียกคุณครูแววรัตน์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ คุณครูคะ ตอนนี้คุณครูอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราอยู่ที่ศูนย์ไหนคะ
อ๋อที่อยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามค่ะหรือชื่อเล่นๆว่าเพชรตะวันนะคะค่ะ
อืม จังหวัดฉะเชิงเทรานี่คือมีทั้งหมดประมาณกี่ศูนย์คะคุณครู
อ๋อมีสามศูนย์ค่ะมีศูนย์บ้านโพนะคะแล้วก็ศูนย์ที่อำเภอเมืองค่ะศูนย์บ้านโพก็จะชื่อสุขจรัสนะคะนะคะ
อืม
แล้วก็ศูนย์อำเภอเมืองก็จะชื่อบุปผาสวัสดีอะค่ะ
อืมชื่อของศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ฉะเชิงเทรานี่ชื่อเพราะทุกศูนย์เลยนะคะคุณครู
ค่ะ ค่ะ
อืมนะคะ เห็นเอ่อชุดคุณครูแล้วเนี่ยต้องบอกว่าทำหน้าที่ไปทำหน้าที่ตามชายแมนๆมาใช่ไหมคะคุณครู
ใช่ใช่ค่ะ
อยู่ในบรรยากาศ โอ้เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศที่ศูนย์ตอนนี้ในการต้อนรับชายแมนๆ
ค่ะก็รู้สึกคึกคักดีค่ะเอ่อที่มีชายแมนๆเข้ามาณขณะนี้ก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะแล้วเราก็ตามเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าเหมือนว่า ครูไม่ใหญ่นะคะก็บอกว่าเออใครสมัครแล้วนะเราควรจะไปตามมาอีกเราก็ทำตามนโยบาย
อืม
อันนั้นเลยนะคะว่าพอใครสมัครไว้ยังไม่มาเราไปตามถึงบ้านแล้วถึงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม แล้วก็กำลังไปตามชายชายแมนๆให้เข้ามาสู่โครงการให้โดยเร็วพลันนะคะ แล้วก็จะได้เป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเราทีนี้ค่ะ ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดการทำหน้าที่แห่งความปลื้มใจนะคะ หน้าที่ผู้นำบุญผู้นำแสงสว่างเนี่ยนะคะ ต้องมาสอบถามถึง
ค่ะ
เอ่อ ตัวตนของคุณครูแววรัตน์ก่อนค่ะ ก่อนที่จะมีโอกาสได้รู้จักกับวัดพระธรรมกาย ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อตอนตอนที่ยังไม่ได้รู้จักวัดพระธรรมกายปกติตอนเด็กๆก็เป็นครอบครัวที่ก็พาลูกไปทำบุญอยู่แล้วนะก็ไปทำบุญกันอยู่แล้วแต่ว่าพอหลังจากนั้นน่ะเราก็พอเรียน มัธยมเราก็ไปเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์นะคะก็มีมีใจฝักใฝ่ในบุญแล้วต่อมาเราก็มาได้เอ่อเป็นคุณครูก็ยังไปทำบุญอยู่เหมือนเดิมทั้งเอ่อเป็นไปทำบุญวันพระในวันที่ตรงกับเสาร์อาทิตย์แต่วันธรรมดาเราก็ไปไม่ได้เพราะว่าเราติดงานนะคะ และนอกจากนั้น พอเราต่อมาเราก็ได้มาเข้าวัดพระธรรมกายอะค่ะ ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรามากมายอะค่ะ
อืม อืม ก็คือเป็นผู้ที่รักในเส้นทางบุญอยู่แล้ว ทีนี้จุดเริ่มต้นค่ะ คุณครูได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายได้ยังไงคะ
อ๋อก็รู้จักวัดพระธรรมกายเพราะว่ามีกัลยาณมิตรค่ะชื่อคุณป้ากาญจนารัตนโสพลเป็น ผู้นำบุญที่อยู่ที่ พนมสารคามมาก่อนนะคะท่านก็ ชวนไปวัดนะคะก็ไปไปวัดไป ไปทำงานบุญวันอาทิตย์ไปงานบุญหล่อหลวงปู่เงี้ยค่ะหล่อหลวงปู่ทองคำแล้วก็ไปบวชวาสิกาแก้วรุ่นแรกที่วัดพระธรรมกายค่ะ
อืม ตอนนั้นต้องสอบถามคุณครูว่าติดใจอะไรในการที่ได้มีโอกาสมา เอ่อ วัดพระธรรมกายมาถึงก็ได้มีโอกาสมาบวชด้วยเนี่ยนะคะ สิ่งที่คุณครูชอบหรือว่าคุณครูประทับใจมีเรื่องอะไรบ้างคะ
อ๋อก็ประทับใจเรื่องความสะอาดเป็นระเบียบนะคะแล้วก็ รู้สึกว่า เออวัดนี้สอนดีจังเลยทั้งผู้ใหญ่และเด็กเนี่ยก็เหมือนสำรวมกายวาจาใจอะนะคะ
อืม
คือช่องผู้ใหญ่ก็ มันบรรยากาศมันเงียบสงบดีมากเลยค่ะไม่เหมือนกับที่ ที่เราผ่านๆมาว่าจะมี เวลาพระอาจารย์ท่านเทศสอนหรือเอ่อแสดงธรรมอะไรต่างๆเนี่ยถ้าอยู่ตามวัดนอกๆก็จะคุยกันอะไรเงี้ยเหมือนคุยแข่งกับพระแต่ที่นี่นะเงียบสงบแล้วเด็กๆที่คุณพ่อคุณแม่เขาพามาวัดเนี่ยก็ก็เด็กๆก็เงียบค่ะพูดเบาๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เด็กที่ ที่เขาโตนิดนึงเขาก็จะนั่งสมาธิ แต่เด็กคนไหนที่เล็กๆเขาจะมีของเล่นกระจุกกระจิกเข้ามาแต่เขาเงียบ
อืม
เขาไม่รบกวนการนั่งสมาธิของคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนอื่นๆที่รอบๆข้างเขาเลย ก็รู้สึกอุ๊ยประทับใจทำไมวัดนี้สอนดีจังเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็อยากทำให้อยากมาอีกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นได้มีโอกาสมาเรื่อยๆ แล้วศึก ศึกษาคำสอน หรือว่า เอ่อ ธรรมะที่คุณครูรู้สึกประทับใจที่นำไปปฏิบัติอะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อธรรมะที่ประทับใจก็คือตอนนั้นมีมี DMZ แล้วเนาะก็ประประทับใจในการบ้านสิบข้อนะคะของคุณครูไม่ใหญ่แล้วก็จะประทับใจเรื่องเอ่อห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัยของหลวงพ่อทัตตะเป็นอย่างมากเลยค่ะค่ะ
อืม อืม ค่ะ แล้วต้องถามคุณครูว่า แล้วจุดไหนที่ทำให้คุณครูได้มีโอกาสมาเป็นครูอาสาฟื้นฟูศีลธรรมโลกคะ เพราะว่าจากคนที่ได้รู้จักกับศูนย์ ได้มีโอกาสมาวัด แล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้คุณครูอยากที่จะทำหน้าที่ส่งต่อแสงสว่างไปสู่เยาวชนนะคะ
อ๋อก็คือตอนนั้นเราก็ที่เป็นเนี่ยเพราะว่าเราเกษียณอายุราชการแล้วนะคะเราก็เลยเออเนี่ยเราจะได้ทุ่มเทสร้างบุญให้เต็มที่ แล้วก็ระยะนั้นก็จะมีการเอ่ออบรมคุณครูเป็นโรงเรียนเอ่อ โรงเรียน โรงเรียน นึกไม่ออก
โรงเรียนดี โรงเรียนดี
โรงเรียนดีศรีตำบลใช่โรงเรียนดีศรีตำบลนะคะระยะนั้นก็มีพาคุณครูไปอบรมเราก็จะไปเชิญชวนคุณครูไปอบรมนะคะไป
เออ
เอ่อที่เขาแก้วที่เขาใหญ่อะไรเงี้ยค่ะที่เวิร์นพีคอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะพาคุณครูไปนอกจากพาคุณครูไปเราก็ต้องไปดูแลคุณครูด้วยอะค่ะ
อืม ค่ะ สิ่งที่ประทับใจในการอบรมล่ะคะคุณครู เพราะว่าพาไปเนี่ยก็ต้องไปดูแล แล้วก็ต้องอยู่ให้ครบกับการอบรมด้วยสิ่งที่คุณครูได้เพิ่มเติมมามีเรื่องอะไรบ้างคะ
ค่ะก็สิ่งที่ที่ได้ก็คือเอ่อคุณครูที่ไม่เคยนั่งสมาธิเนี่ย ก็รู้จักการนั่งสมาธิได้เรียนรู้เรื่องการปฏิบัติธรรมนะคะได้เรียนรู้เรื่องเอ่อ ในในเรื่องการที่เรา ทำอย่างเช่นทานศีลภาวนาเนี่ยค่ะก็จะได้จุดนี้เขาก็ก็คุณครูเข้าใจขึ้นแล้วก็มีเหมือนมีความรู้สึกภูมิใจว่าคุณครูเนี่ยเป็นผู้นำแสงสว่างไปสู่โลกอะค่ะ
อืม อืม นะคะ สร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณครูหลาย ๆ ท่านเนาะ ที่ได้มีโอกาสไปอบรม อืม นะคะ
แล้วก็เหมือนว่าเอออาชีพครูเนี่ยนะ เป็นอาชีพที่อาชีพพระโพธิสัตว์เนี่ยเขาก็รู้สึกอุ๊ยปลื้มใจจังเลยนะอาชีพของเรามันดีขนาดนี้เลยเหรออะไรมันได้บุญกุศลนี้แต่ก่อนนี้เขาอาจจะยังไม่เข้าใจยังไม่ได้ลึกซึ้งขนาดนี้พอเขารู้ใจรู้จักเข้าใจลึกซึ้งเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเหมือนมีความภูมิใจที่อยากจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดนะคะ
อืมนะคะ แล้วในส่วนตัวของคุณครูเองล่ะคะ การที่ได้มีโอกาสมาศึกษาธรรมะเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ ได้มีโอกาสเข้าวัดเนี่ย ปฏิบัติธรรมเพิ่มเติม ในส่วนตัวของคุณครูเองเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าพัฒนาการหรือว่าสิ่งที่เรียนรู้ในธรรมะที่วัดได้สอนหรือว่าครูบาอาจารย์ได้สอน แล้วนำไปใช้แล้วเกิดผลเนี่ยค่ะ อยากให้คุณครูได้อธิบายหน่อยว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของตัวเองเนี่ยเกิดขึ้นเรื่องอะไรบ้างคะ
ค่ะ สิ่งที่นำไปใช้นะคะ รู้สึกประทับใจก็คือเอ่อที่หลวงพ่อทัตตะท่านท่านให้ความรู้นะคะ เรื่องห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัยอะค่ะ
อืม
คือเหมือนประทับใจมากเพราะว่าพอเราได้มาศึกษาแล้วโอ้ห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัยเนี่ยมันสามารถทำให้เรารักษาศีลห้าโดยโดยง่ายดายอะ
อืม
บางคนเอ๊ะรักษาศีลห้าเนี่ยมันจะยากไหมอะไรเงี้ยจะทำยังไงดีถึงจะรักษาได้แต่ถ้าเรา ได้เข้าใจถึง เอ่อ ห้าห้องชีวิตแล้วอะค่ะห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัยแล้วมีความสะอาดนะคะระเบียบตรงต่อเวลา นะคะ แล้วก็สมาธิเนี่ยค่ะค่ะก็จะจะได้ความรู้อันนี้เอาไปแล้วก็ใช้ปฏิบัติแล้วเราก็สามารถ จะ รักษาศีลห้าได้โดยง่ายดายนะคะ แล้วก็จะนำความรู้เนี่ยไปใช้กับตัวเองก่อนตอนแรกเลยก็ได้รับความรู้มาก็มาเริ่มทำที่บ้านก่อนนะคะทำห้าห้องชีวิตที่บ้านก่อนก็จะทำห้องน้ำห้องนอนห้องแต่งตัวห้องอาหาร
อืม
อะไรเงี้ยค่ะห้องทำงานเนี้ยเราจะทำของเราก่อนเลยเริ่มตั้งแต่ห้องน้ำก่อน
อืม
พอทำทำไปแล้วรู้สึกว่ามันดีจังเลยนะเช่นห้องน้ำเนี่ยโอ้โหเราไม่เคยห้องน้ำเราไม่เคยสะอาดเอี่ยมอ่องอย่างนี้เลยนะคะมันรู้สึกโอ้ยเข้าไปห้องน้ำทีไรก็รู้สึกมันปลื้มมันมีความสุขโอ้มันสะอาดดีจังเลยนะอะไรเงี้ยเราก็นำความรู้เหล่านี้ไปให้กับเด็กๆนักเรียนนะคะจากเริ่มจากสอนที่ห้องก่อนพอสอนที่ห้องแล้วเราก็จะมี
อืม อืม
แนะนำคุณครูโรงเรียนต่างๆว่าเนี่ยนะขณะนี้นะศูนย์เราเนี่ยมีการ มีการเปิดอบรมเด็กๆนะคะถ้าอยากจะให้เราไปเข้าค่ายตามโรงเรียนต่างๆเราก็ยินดีนะคะเรามีพระ
อืม
ที่ มีภูมิรู้ภูมิธรรมมี มีผู้นำบุญมีคณะทำงานที่มีความรู้ที่จะไปถ่ายทอดให้เด็กๆได้อะค่ะซึ่งแต่ก่อนนี้ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมของเรายังอาคารยังไม่พร้อม เราก็ไปถึง โรงเรียนเลยอะ
โรงเรียนอืม
ใช่แต่ตอนนี้ของเราพร้อมแล้วอาคารสถานที่เราพร้อมแล้ว เอ่อโรงเรียนต่างๆก็เริ่มมาเข้าค่ายธรรมะที่โรงที่ที่ศูนย์ของเราอะค่ะ
อืม แล้วอย่างงี้ผลการตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ เด็ก ๆ ที่คุณครูได้มีโอกาสนำเรื่องราว ห้า ห้องชีวิตเนรมิตนิสัยเนี่ยไปอบรมค่ายคุณธรรมแล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงด้วยไหมคะ?
ค่ะเด็กๆก็เกิดความเปลี่ยนแปลงคุณครูก็ก็ประทับใจอะค่ะก็ไปพูดกันปากต่อปากก็มีคุณมีโรงเรียนเข้ามาอบรมเยอะมากนะคะแล้วเพราะว่าเขาจะไปคุยกันปากต่อปากเออเด็กๆเขาเปลี่ยนแปลงไปนะจากแต่ก่อนนี่ไม่ค่อยเชื่อไม่ช่วยช่วยเหลือเอ่อเรื่องเรื่องทำความสะอาดอะไรที่โรงเรียนเลยแต่เดี๋ยวนี้เนาะเด็กๆขยันมากเลยนะคะช่วยคุณครูทำงานช่วยทำความสะอาดเวลาไปขัดห้องน้ำอะไรคุณครูก็รู้สึกเบาใจรู้สึกดีใจว่าโอ้เด็กๆเราเก่งจังเลยแล้วเอ่อคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะที่ที่มีลูกเข้ามาอบรมกับเราเนี่ยก็จะโทรศัพท์บ้างนะคะเขียนจดหมายบ้างนะคะมามาชื่นชมว่าโอ้ลูกเขาเปลี่ยนแปลงมากเลยแต่ก่อนนี้นะทำความสะอาดอะไรก็ไม่เป็นเดี๋ยวนี้นะโอ้รู้จักพับจัดเก็บรู้จักเรียงรองเท้ารู้จักพับถุงเท้ารู้จักพับเสื้อผ้าช่วยคุณพ่อคุณแม่จัดเก็บเสื้อผ้าของใช้ได้นะคะทำความสะอาดบ้านเป็นขัดห้องน้ำเป็นซึ่งแต่ก่อนหูยยิ้มไม่เอาไม่เอาสกปรกอะไรเงี้ยนะก็ไม่อยากจะไปทำแต่เดี๋ยวนี้นะโอ้โหเห็นลูกล้วงคอหาแล้วแบบแบบประทับใจมาก
อืม
ว่าเอ้ยคุณครูสอนลูกได้ยังลูกเขาได้ยังไงอ่ะทำไมลูกเขาทำได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม โอ้โฮ ก็เป็นเรื่องราวประทับใจเลยนะคะ ที่คุณครูก็สามารถทำให้เด็ก ๆ ได้แบ่งเบาภาระของผู้ปกครองในส่วนนี้ได้ ต้องบอกว่าเป็นการนำสิ่งดี ๆ ส่งต่อไปสู่เยาวชนด้วย แต่อีกหนึ่งเรื่องราวที่ประทับใจหมาด ๆ ที่ผ่านมาเลยเนี่ยนะคะ ก็คือการทำหน้าที่ในการชวนบวช เป็นยังไงบ้างคะกับการทำหน้าที่ผู้นำบุญชวนบวชในครั้งนี้ค่ะ?
ค่ะที่ศูนย์เราก็มี ผู้นำบุญที่เข้มแข็งเนาะก็แบ่งทีมกันไปอะค่ะก็แบ่งทีมกันไปเป็นบางวันก็สามทีมบางวันก็สี่ทีมนะคะก็ไปหากันบรรยากาศก็คึกคักมากเลยรู้สึก alert เบิกบานกันนะคะที่เราได้เหมือนก็แข่งขันกันในทีมนะคะว่าเออเนี่ยทีมเราได้ได้หนึ่งแล้วนะอีกทีมก็พยายามหาให้ได้บ้างเหมือนกันแต่ละวันละวันนะคะเราก็ได้กันบางบางวันก็สี่ห้าทีมละสี่ห้าท่านเลยนะคะ
โอ้โฮ
ค่ะ
นะคะ ทีนี้เทคนิคหรือวิธีการในการไปเปิดใจชายแมน ๆ คุณครูทำอย่างไรคะ ไปบอกเขายังไง?
อ๋อ ก็บอกว่าตอนนี้นะเรามีโครงการที่จะบวชบูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์เนี่ยนะคะ ก็อยากเชิญชวนไปเนาะ ตอนนี้มีโอกาสดีและโอกาสมาถึงแล้ว ก็อยากให้ท่านเนี่ยให้โอกาสตัวเองนะคะ โดยการไปบวชครั้งนี้ก็เติมบุญให้ตัวเอง ให้คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ช่วยประเทศชาติด้วยนะคะ
อืม
ต้องเติมบุญให้ประเทศชาติเราด้วย เพราะณขณะนี้ประเทศชาติของเราก็โดนโรคระบาดนะคะค่ะ
อืม ค่ะ แล้วชายแมนๆที่ตัดสินใจมาบวช เป็นยังไงบ้างคะ เขาตัดสินใจจากการที่คุณครูไปทำหน้าที่เนี่ย ตอนนี้อยู่ในศูนย์แล้วประมาณสักกี่ท่านกับการทำหน้าที่ของทีมงาน
ก็ประมาณตอนนี้ก็สี่สิบกว่าท่านแล้วค่ะ
อืมสาธุ
ค่ะ แล้วกำลังเข้ามากันเรื่อยๆค่ะเข้ามากันเรื่อยๆนะคะ
อืม
ซึ่งบางท่านก็อาจจะมี คุณพ่อคุณแม่เจ็บป่วย
อืม
ก็ต้องอยู่ดูแลก่อน ก็บอกเราว่าเดี๋ยววันนั้นวันนี้ก็จะเข้ามานะคะ
อืม
บางท่านก็ยังมีภาระงานยังไม่เสร็จ ก็จะทำภาระงานให้เสร็จ แล้วก็จะตามเข้ามา ตอนนี้ก็ตามเข้ามาเรื่อยๆแล้วค่ะเข้ามาในศูนย์เราทุกวันแล้วนะคะ
อ๋อ อืม ต้องถามถึงความภาคภูมิใจเนาะ เพราะว่าการที่ได้เชิญชวนชายแมนๆมาบวชเนี่ย มันทำให้บางคนเปลี่ยนชีวิตเขาเลย คุณครูรู้สึกภาคภูมิใจกับการทำหน้าที่ตรงนี้ยังไงบ้างคะ
โอ้ภาคภูมิใจมากเลย เพราะเหมือน เอ่อ ส่วนใหญ่บางคนก็ชีวิตในชนบทก็ส่วนใหญ่ก็จะดื่มเหล้านะคะ
อืม
แต่เข้ามาแล้วเหมือนเราดึงเขาหนักจากนรกขุมห้านะ จริงๆบางคนบางคนที่มาบวชเนี่ย อุ๊ย คนนี้ไปบวชไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาก็สามารถมาบวชกับเราได้ เขาหักดิบได้
อืม
หักดิบการดื่มเหล้าการสูบบุหรี่ได้ ก็แล้วเราก็รู้สึกประทับใจเหมือนเราเปลี่ยนเส้นทางชีวิตเขาใหม่เลย
อืม
นะคะจากคนที่ไม่เป็นเป็นคนที่บ้านเขาเนี่ยเวลาเราไปเราไปชวนเขาบวชเนี่ยโอ้เสื้อผ้าเขาตั้งแต่บันไดบ้านจนถึงข้างในเลย แต่ว่าพอเราไปเยี่ยมเขาครั้งหลังเนี่ยเขาเรียบร้อยเขาสะอาดขึ้น ตัวเนื้อสะอาดขึ้น
อืม
รู้จักเก็บ รู้จักเอาห้าห้องชีวิตไปใช้ที่บ้านด้วยนะคะเขารู้สึกดีใจแล้วก็คนที่เอ่อรอบข้างเขาก็ชมว่าโอ้โหนี่นะไปบวชที่นี่เปลี่ยนแปลงมากเลยเขาดีขึ้นมากเลยเนี่ยไม่คิดเลยว่าเขาจะไปบวชได้อะค่ะค่ะ
อืม อืม เขาเรียกว่าเป็นการคืนคนดีสู่สังคมเลยนะโครงการนี้
ใช่ ใช่ค่ะคืนคนดีสู่สังคมเลยค่ะค่ะก็เลยปลื้มใจตรงนี้มากเลยอะค่ะ
อืม อืม ก็เลยมีพลังในการทำหน้าที่ไม่ว่าจะให้ไปตามที่ไหนคุณครูก็ไม่หวั่นเลยนะคะ ไปตามให้ทุกที่เลยในการทำหน้าที่ในครั้งนี้
ไม่หวั่นเลยค่ะ <laughs> รู้สึกปลื้มใจและรู้สึกขอบขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ว่าเราทำงานเราทำงานราชการทำงานต่างๆเป็นทหารตำรวจอะไรต่างๆเนี่ยก็มีปลดประจำการเกษียณอายุแต่หลวงพ่อเมตตามาก <laughs> ให้เราเนี่ยไม่มีวัน ปลดประจำการเลยอะค่ะ
อืม
คือให้ทำหน้าที่ได้ตลอดไปจนจนหมดแรงค่ะ
อืม ยังมีแรงก็
จนกว่าจะทำให้ได้นะคะตรงนี้ปลื้มใจมากเลยที่เรามีคุณค่ามีประโยชน์
อืม อืม
ต่อสังคมต่อ ต่อวิ ต่อ อะไร ต่อวัดของเราเนี่ยค่ะ
อืม
สืบทอดพระศาสนาช่วยกันเนี่ยค่ะ ค่ะ
อื้อฮือ ก็คือว่าใช้กำลังแรงกายที่ตอนนี้ยังมีแรงอยู่ แล้วก็แรงกำลังสติปัญญาในการที่จะทำหน้าที่ไปตามนะคะชายแมน ๆ เพื่อให้เขาได้เข้ามาสู่เส้นทางที่ดี แล้วก็คืนคนดีกลับสู่สังคมเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเป็น
ใช่ค่ะ
เป็นหน้าที่ของยอดกัลยาณมิตรอย่างแท้จริงเลย และอีกหนึ่งเรื่องราวก็คือการทำกิจกรรมออนไลน์ เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่ทราบก็คือสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนาะ การทำหน้าที่ผู้นำบุญเนี่ยเราก็ไม่เฉพาะจำกัดแค่จะต้องไปตามที่บ้านแล้ว ตอนนี้คุณครูเองก็ทำหน้าที่ในการชวนสวดมนต์ชวนเข้าซูมแบบออนไลน์ด้วย ตรงนี้ทำหน้าที่ยังไงบ้างคะคุณครู
ก็เราก็จะไป เอ่อ อย่างโรงเรียนเนี่ย ตอนที่ยังไม่มีโควิดเนี่ย เราก็ไปชวนสวดธรรมจักรนะคะ เข้าซูมชวนสวดธรรมจักร แล้วก็ตามวัดเราก็ไป ไปแนะนำค่ะ เพราะพระบางรูปท่านก็ยังไม่เข้าใจในเรื่องการใช้ซูม เราก็ต้องไป ไปแนะนำท่านว่าทำยังไงยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วท่านก็ตอบรับเป็นอย่างดีอะค่ะ ค่ะ ท่านก็
อืม
เหมือน เหมือนทำตามเราด้วยความเต็มใจอะค่ะ ว่าโอ้มันดีจังเลยการสวดมนต์เนี่ย
อืม
ปกติก็สวดอยู่แล้ว แต่ว่าบางวัดก็ ก็จะเหมือนเป็น เป็นเรื่องใหม่ๆสำหรับท่าน การสวดธรรมจักรอะ ส่วนใหญ่ท่านจะสวดบทอื่นกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เอาธรรมจักรเข้าไปช่วยให้ท่านช่วยเสริมให้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ คุณครูทำหน้าที่ตรงนี้เวลาไปแนะนำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความยากง่ายอย่างไรไหมคะ นอกจากที่วัดแล้วไปแนะนำที่อื่น ที่โรงเรียนที่วัดแล้วมีไปแนะนำที่อื่นด้วยไหมคะ
ก็ไปตามบ้านค่ะ
อืม
ไปตามบ้านอีกด้วยนะคะ อาจจะไปตามบ้าน เอ่อ กัลยาณมิตรที่เราเคยไป เอ่อ ปฏิบัติธรรมด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ ไปเปิดบ้าน ไปเปิดบ้านที่สวดมนต์ไว้นะคะ หรือไปหาคนใหม่ๆ ซึ่งยังไม่เคยเลยก็มีนะคะ
อืม
พอเราพูดเรื่องบุญในการสวดธรรมจักร พูดถึงอานิสงส์อะไรเงี้ย เขาก็เหมือน เออ อยากทำกับเราด้วยอะค่ะ ค่ะ
อืม ค่ะ ยากไหมคะกับการไปทำหน้าที่สอนคนให้รู้จักเทคโนโลยีแล้วเข้าซูมแล้วสวดธรรมจักรเนี่ยค่ะ เวลาคุณครูไปอธิบายเนี่ยค่ะ
แต่สำหรับตัวเองรู้สึกไม่ยาก มันรู้สึกสนุกท้าทายดีอะค่ะ
อืม
ซึ่งเราอายุมากแล้วเนี่ย แต่เราก็ภูมิใจที่เราสามารถไปเอาความรู้อันนี้ไป ไปให้เขาได้อะค่ะ
อืม แล้วมีผลการตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ สำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมในการสวดมนต์แล้วก็ส่งยอดกันมาแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ ก็ จากการที่ เคย เคยไปสอบถามเขาก็บอกว่า เออ ทำแล้วเขาใจเย็นขึ้น สบายใจ แต่ก่อนเขาเป็นคนดุมากเลย ลูกเต้าก็ ลูกหลานก็กลัวเขามากเลย แต่ตอนนี้เหมือนเขาใจดีขึ้น เขามี เขาไงอ่ะ เหมือนใจเย็นลง อ่า ใจดี แล้วก็ไม่โมโหง่ายเหมือนแต่ก่อนนะคะ แล้วการค้าขายเขาก็ดีขึ้นค่ะจากการเขาสวดเขาเปิดสวดเขาเปิดสวดไปค้าไปค้าขายเนี่ยเขาก็เปิดซูมตลอดเลยค่ะ
อืม
เปิดธรรมจักรตลอดเลย ค่ะ
อื้อฮือ
เราก็รู้สึกปลื้มใจเขาบอกเนี่ยขายของดีมากเลยนะ บางบ้านก็ขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารและตามสั่ง บางบ้านก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าคือเราก็จะไปเข้าทุกทุกที่ทุกทางอ่ะ บางบ้านก็จะเป็น เอ่อ ทำสวนอะไรเงี้ยเขาก็จะไปเปิดสวนในสวนเขาด้วย
อืม คือการสวดมนต์นี่สวดได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยนะคะ แล้วก็ยิ่งมีเทคโนโลยี
นะ
Zoom เนี่ยก็ โอ้โฮ ง่ายเลยนะคะกับการมีส่วนร่วมในการสวดมนต์ ทีนี้อยากให้คุณครูได้เชิญชวนสมาชิก Zoom ไปทำหน้าที่แบบคุณครูหน่อยว่า โอ้ เราไปทำหน้าที่แล้วเรามีความสุขอะ อยากให้เขาได้มีความสุขแบบคุณครูด้วยอะค่ะ
ก็ขอเชิญชวนนะคะ ท่านผู้รับชมซูมอยู่ในขณะนี้นะคะ เพราะการที่ออกไปเนี่ยเป็นไม่ยากเลยอะค่ะ เป็นมันง่ายนะคะ ที่จริงตัวเองอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วก็ยังยังออกไปทำหน้าที่ได้โดยที่ว่า มันมันเหมือนไม่ไม่ไม่ใช่ความลำบากเลย มันเป็นความสุข เป็นความที่เราปลื้มใจที่เราได้สร้างบุญตลอดทุกวันนะคะ แล้วตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วก็มีโรคภัย แต่พออยู่บ้านสักวันสองวันน่ะก็เริ่มไม่ก็เริ่มไม่สบายแล้วเป็นนู่นเป็นนี่นะคะ เออจะจะปวด เอ่อปวดหลังปวดท้องปวดเมื่อยเนื้อตัวเนี่ยแต่ว่าพอเราออกไปนะไม่เป็นไรเลยค่ะ จะรู้สึกอุ้ยมันคล่องแคล่วมันมันอะไรเงี้ยมันคล่องตัวดีนะคะ ก็ชอบมากเลยค่ะ ชอบออกไป
โอ้โฮ เรียกได้ว่าทำหน้าที่ด้วยความ อะเลิร์ต เบิกบาน แล้วก็ เอ่อ ร่างกายเนี่ยตอบรับกับการทำหน้าที่เต็มที่เลยนะคะ แต่ว่าอยู่เฉย ๆ อยู่บ้านเนี่ย อื้อฮือ ร่างกายบอกว่าไม่ชอบ <chuckles> อยากไปเอาบุญอืม
ชอบแบบชอบ
นะคะ อยากไปเอากายเนี้ยไปสร้างบุญนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ค่ะโอ้โฮ
แล้วตัวเองก็เป็นค่ะตัวเองก็เป็นโรคมะเร็งเป็น
อืม
เป็นอะไรอ่ะเหมือนกับเป็นโรคปลายประสาทอักเสบเป็นอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะก็ก็อยู่บ้านก็บางทีก็จะปวดหลังปวดไตอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม
แต่พอเราไปเราหายหมดเลยค่ะ
โอ้โฮ
หายหมดทุกโรคเลย
พลังบุญในการรักษาแล้วก็เยียวยาทุกโรคเลย แล้วก็มีความสุขกับการได้ใช้กายนี้ในการสั่งสมบุญ แล้วก็ไปทำหน้าที่ดี ๆ แบบนี้นะคะ ทีนี้ต้องมาถามคุณครูเลยนะคะว่า
ใช่
ต้องบอกว่าชีวิตของคุณครูก็มีความสุขเนาะกับการทำหน้าที่นำแสงสว่างเนี่ยนะคะไปสู่ใจของทุก ๆ คนเลย ไม่เฉพาะแค่นักเรียนแล้วเนี่ยนะคะ ต้องถามคำถามนี้เลยว่าความรู้สึกจากใจค่ะว่า วัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับคุณครูแววรัตน์บ้างคะ
อ๋อ ก็ให้ เอ่อธรรมะที่ดีๆนะคะ กับเรา เช่น เช่นห้าห้องชีวิตเนี่ยนะคะ แล้วก็ให้ให้เราเนี่ยสร้างรู้จักการสร้างบารมีค่ะ แต่ก่อนเราก็ไม่เข้าใจ เพราะว่าเพื่อนๆที่อยู่ในวัยเดียวกันเกษียณมาด้วยกันเขาก็มักจะไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยเนาะเขาก็ไม่ได้มาทำเหมือนเราเรานี่อยู่ในบุญทุกวันเลยอะ
อืม
เราก็รู้สึกเออปลื้มใจแล้วทำให้สุขภาพเราดีขึ้นแล้วก็เออเพื่อนๆยังชมเลยว่าเอ้ยตอนตอนเป็นครูอะเออแก่กว่านี้อีกนะตอนนี้ทำไมเกษียณมาตั้งสิบปีแล้วทำไมคุณครูยังมันเหมือนเดิมบางคนนึกว่าอ้าวคุณครูทำไมไม่ไปโรงเรียนเหรออะไรเงี้ยบอกว่าครูเกษียณมาตั้งนานแล้วอันนี้ค่ะคือสิ่งที่ได้
อืม
แล้วก็จะได้เป็นกัลยาณมิตรให้ทุกคนทุกคนก็ได้มาร่วมเอ่อสร้างบุญสร้างบารมีกับเรานะคะซึ่งคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเรารู้สึกปลื้มใจมากที่เขาเข้าใจเข้าใจวัดเราเข้าใจหลักธรรมคำสอนของเราเนี่ยค่ะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เข้าใจวัดเราดีขึ้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ประทับใจมากนะคะคือเรามันเหมือนเราเป็นต้นบุญต้นแบบอะเขาเห็นเราทำบางคนเราเคยบอกว่าเออเนี่ยนะพี่นะไม่ไม่กลัวตายเลยนะเพราะว่าพี่ได้สร้างสมบุญเราไว้แล้วแล้วเราก็ทำต่อเนื่องตลอดไปเขาบอกเหรอพี่เออหนูฟังพี่แล้วหนูก็ชอบมากเลยหนูจะไปทำกับพี่ด้วยนะเขาก็มาเป็นช่วยมาเป็นวิทยากรที่เวลาเราไปอบรมเด็กเขาก็มาช่วยเป็นวิทยากรให้ซึ่งเราก็ภูมิใจตรงนี้ค่ะว่าเราเป็นต้นบุญต้นแบบให้เขาได้ ค่ะ
อืมนะคะเหมือนกับว่าวัดพระธรรมกายได้ทำให้ชีวิตของคุณครูมีความสุขแล้วก็เติมเต็ม ชีวิตในวัยที่ถึงแม้ใครจะบอกว่าเป็นวัยที่ต้องพักผ่อนแล้วเนี่ยนะคะแต่คุณครูก็ได้ใช้ร่างกายอย่างเต็มที่เต็มกำลังเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวเนาะบุญกลับไปอย่างเต็มที่เลยนะคะแล้วก็ดูหน้าใสอ่อนกว่าวัยเพราะว่าจิตใจนั้นมีความสุขแล้วก็มีความเบิกบานในการทำหน้าที่กัลยาณมิตรแบบนี้ทีนี้ข้อคิดข้อธรรมในการดำเนินชีวิตหรือว่าเป้าหมายในการดำเนินชีวิตเป็นอย่างไรคะคุณครู
ค่ะ อ๋อเป้าหมายในชีวิตนี่ก็อยากจะทำหน้าที่นี้ให้ให้ดีที่สุดนะคะจะสร้างสมบุญกุศลตลอดไปนะคะเออแล้วก็จะชักชวนเอ่อคนที่รู้จักเป็นกัลยาณมิตรให้กับคนรอบข้างนะคะ ทุกทุกท่านเลยนะคะก็ตอนนี้ก็ทำอยู่แล้วก็เป็นชักชวนเด็กมาเป็นอาสาสมัครเนี่ยนะคะก็เหมือนเราต้องสร้าง สร้างคนขึ้นมาใหม่ เพราะว่าเราก็อายุมากขึ้นไปขึ้นไปแล้วแต่เราต้องให้คนรุ่นใหม่เข้ามาทำหน้าที่นี้แทนเราด้วยนะคะ
อืม
หลักธรรมที่เราใช้ก็คือ สังหาวัตถุสี่เงี้ย ซึ่งซึ่งเราจะเข้ากับ คนรอบๆข้างเราได้บุญกิริยาสิบเนี่ยนะคะ บารมีสิบทัศน์เนี่ยมันจะเราใช้อันนี้เข้ากับทุกๆคนเลยเราไปใช้และใช้ได้ฝึกตัวเราเองด้วยเราต้องฝึกตัวเราเองด้วยเราต้องพัฒนาตัวเราเองอยู่ตลอดเวลานะคะ เนี่ยเนี่ยวันนี้ก็สอนให้เราทำแบบนี้ค่ะคือพัฒนาตัวเราเอง นะคะ
อืม
พัฒนาตัวเราเองแล้วนำได้นำคำสั่งสอนของวัดเรานะเข้าไปสู่ชุมชนต่างๆนะคะ
อืมนะคะก็คือเริ่มต้นจากตัวของคุณครูเองเนาะที่มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็นำสิ่งดีๆต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปแบ่งปันให้กับสังคมรอบข้างอีกด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะคุณแววรัตน์ ครองสกุลนะคะข้าราชการบำนาญแล้วก็ผู้นำบุญนะคะที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะต้องบอกว่าเป็นเอ่อหน้าที่แห่งความปลื้มใจแล้วก็ความภาคภูมิใจอย่างแท้จริงนะคะกับการที่ได้ทำนะคะหน้าที่ในการนำแสงสว่างนั้นไปสู่ใจของคนรอบข้างคนที่เรารู้จักเพื่อที่จะสร้างสังคมดีๆให้เกิดขึ้นนะคะวันนี้ลาสมาชิกซูมทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ